สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆครับ วันนี้พบกับเหรียญเสมาชนะจนครับของหลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่จังหวัดระยองปี สองห้าหกสาม นะครับ รูปทรงเหรียญเป็นรูปทรงเหรียญเสมานะครับ พิมพ์เต็มองค์นะครับ รุ่นนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานหน้ากากนะครับ งานลงยาก็พบเห็นได้น้อย รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ลังนะครับ มีทั้งรายการจองรายการรุ่นเนื้อ นี่องค์ที่โชว์อยู่ก็จะเป็นเนื้อนวโลหะหน้ากากทองทิพย์ขอบอัปปาก้าครับ โอ้โห ขอซูมดูความสวยหน่อยเลย ข้างบนเขียนชื่อรุ่นว่าชนะจนนะครับ นี่ครับลายกระหนกเป็นเหรียญคอเสมาคอน้ำเต้านะครับ หลวงบำพัดนี่เป็นงานหน้ากากด้านหลังก็ อันนี้เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ โอ้โหเอ้ย โอ้โห เลขหนึ่งหกเจ็ดนึกว่าหนึ่งหกแปด นี่ครับ ต่อโค้ด นี่ ต่อโค้ดสอเสือหรือรอลิงครับนี่ วงกลมใช่ไหมครับ ด้านล่างก็จะมีนี่อีกหนึ่งโค้ดตรงนี้นะครับ ด้านท้ายข้างล่างเขียนว่านี่ครับ อืม นี่ นี่เห็นไหมครับ อุปถัมภ์สร้างหลวงปู่ทวดใช่ไหมครับ นี่ ที่วัดราษฎรสามัคคีจังหวัดชลบุรีปีหกสามอ๋อ งานอุปถัมภ์นะครับ รุ่นนี้ นี่ แล้วก็มีงานต่างๆมากมายนี่ครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์นะครับ ขอบอัปปาก้า อ่ะ เดี๋ยวไปดูจำนวนการจัดสร้างกันก่อนสำหรับรุ่นนี้นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ นี่คือใบรายการนะครับ ออกวัดละหารใหญ่นะครับ รุ่นนี้ก็มีทั้งรายการจองรายการรุ่นเนื้อ เนื้อทองคำก็มีนะครับ เก้าเหรียญ ประธานอุปถัมภ์ก็มีนะครับ จะได้เนื้อเงินหน้ากากทองคำ เนื้อเงินหลังเรียบตะกรุดทองคำ เนื้อเงินฝังเพชร โอ้โห ชุดกรรมการอุปถัมภ์ก็มี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ได้รับทั้งหมด สี่เหรียญนะครับ ส่วนรายการรุ่นเนื้อรุ่นโชคอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ลังหรือ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย เหรียญนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่คือใบรายการรุ่นเนื้อรุ่นโชคครับ รุ่นเนื้อรุ่นโชคนะครับ หนึ่งลังก็การันตีเนื้อเงินหนึ่งเหรียญนะครับ นวะ นวะนับก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณเจ็ดเหรียญนะ โอ้โห นวะเยอะนะ แล้วก็มีเนื้อบาก้านะครับ เนื้อทองฝาบาท เนื้อทองแดงเนาะ ทองแดงหน้ากาก ส่วนใหญ่จะเป็นงานหน้ากากกระไหลเงินกระไหลทองนะครับ ถ้ามีเยอะสุดก็เป็นทองแดงผิวไฟอย่างนี้เลย ทองแดงผิวไฟเพียวๆผมจับอยู่เมื่อกี้อยู่ไหนนี่ ทองแดงผิวไฟ ทองแดงผิวไฟลงยา ทองแดงผิวไฟเพียวๆผมไม่เห็นนะ นะครับ เดี๋ยวผมดูไปรายการก่อน รายการที่สามสิบห้า สามสิบห้าเป็นทองแดง อุ้ย ทองแดงอย่างนี้เหรอ นี่ครับ แปดจุดสามห้า มีเยอะสุด นี่ครับ ต่อโค้ดคำว่าศิลป์ แต่ละ แต่ละเหรียญก็ต่อโค้ดไม่เหมือนกัน นี่ครับ รายการที่สามสิบห้านะครับ รายการที่สามสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ แล้วก็เนื้อทองทิพย์อย่างนี้นะครับ นี่เนื้อทองทิพย์อย่างนี้นะครับนี่แต่ละรายการก็จำนวนการจัดสร้างก็แตกต่างกันไป แล้วโค้ดก็แตกต่างกันไปนะครับโค้ดรุ่นนี้ดูเนื้อทองทิพย์ต่อโค้ดศาลาเห็นไหมครับแต่ละเนื้อก็ต่อโค้ดแตกต่างกันแล้วเดี๋ยวผมขอดูเหรียญอื่นๆหน่อย ต่อโค้ดอะไรบ้างนะครับโอ้โหรุ่นนี้ นี่ดูต่อโค้ดตรงนี้โอ้นี่ต่อโค้ดพอดาวกระจายใช่ไหมครับ นี่มีเนื้ออัลปาก้าด้วยนี่รายการที่สองศูนย์เนื้ออัลปาก้า นี่ครับต่อโค้ดมากมายหลากหลายเนาะก็ลองดูนะครับใครสนใจก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่าน และครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับมีโชคมีลาภสวัสดีครับ